สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของน้องหุ่มสาวเหนือคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะคือตอนนี้น้องหุ่มก็ยังอยู่ที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นคือเก่าเนาะพี่น้อง ตอนนี้น้องหุ่มก็จะพาพี่น้องเฮาไปเก็บผักเนาะไปเก็บผักอยู่ทุ่งนาพุ่นแหละพี่น้องน้องหุ่มก็ตั้งแต่น้องหุ่มก็เดินทางออกจากบ้านก็มาอ่าอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนี่ก็หลายวันแล้วเนาะก็รู้สึกว่าคิดฮอดบ้านพี่น้องเพราะว่าน้องหุ่มก็เป็นสาวบ้านนอกคนหนึ่งเนาะ อยู่บ้านก็กินผักกินนอนี่แหละเนาะบ่กินผักกินนอก็บ่ฮู้ว่าสิกินหยังก็ออกจากบ้านหลายวันเติบเนาะตอนนี้ก็คิดฮอดบ้าน <laughs> ก็เลยว่าจะไปอ่าลองไปเบิ่งเก็บผักอยู่ทุ่งนา อ่า ทุ่งนาพุ่นแหละพี่น้องบ่ฮู้ว่าจะมีหรือว่าบ่มีเนาะบางทีอาจจะบ่มีฮู้หรือว่ามีฮู้ก็ยังบ่ฮู้คือกันเนาะแล้วก็จะไปเบิ่งตัวจริงหั่นแหละเนาะพี่น้องอ่า ถ้ามีก็สิอ่าเก็บแล้วก็มาเฮ็ดกินตอนสวยนี่แหละเนาะ <laughs> โอ้ฮ้อนหลายพี่น้องก็บ่แตกต่างกับบ้านของน้องหุ่มดอกเนาะพี่น้องเนาะตอนกลางเว้นจังซี่ก็จะฮ้อนคือกันหั้นแหละเนาะแต่ว่ามันแตกต่างอ่าตอนกลางคืนเย็นเนาะแต่ว่าอ่าตั้งแต่น้องหุ่มอ่ามาอยู่ประเทศไทยเฮานี่ ก็ตอนกลางคืนก็ฮ้อนเด้พี่น้องเนาะก็บ่ได้เย็นคือบ้านน้องหุ่มเด้พี่น้อง <laughs> ตอนอาเช้าก็ฮ้อนตอนอ่า สวยแบบนี้เนาะตอนเที่ยงแบบนี้ก็ฮ้อนตอนค่ำก็ฮ้อนเด้พี่น้องแต่ว่าอยู่บ้านน้องหุ่มบ่ได้เป็นแบบนี้เด้พี่น้องอยู่บ้านน้องหุ่มเนาะก็สิฮ้อนตอนอ่าเที่ยงจังซี่ได้พี่น้องตอนเช้าก็สิเย็นเย็นเนาะแล้วก็ตอนค่ำก็สิเย็นคือกันเนาะพี่น้อง อ๋อ ก็ผู้ใดอ่า อยากมาลิ้นมาเที่ยวหาบ้านของน้องหุ่มเพราะว่าบ่มักอยู่ประเทศไทยเฮามันฮ้อนจังซี่เนาะก็มาพักอกพักใจอยู่ <laughs> อ่าอยู่บ้านน้องหุ่มได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้กับอ่า เป็นฤดูร้อนแด่เนาะพี่น้องเนาะร้อนร้อนหลายพี่น้องเดียวก็สิพาพี่น้องเฮาเข้าไปซอกเก็บผักอยู่ทุ่งนาพุ่นแหละพี่น้องได้มาเบิ่งทุ่งนาเพิ่น โอ้นาหลายหลายมีน้ำพี่น้องแต่ว่าอยู่บ้านน้องหุ่มบ่มีน้ำเด้ตอนอันยามแลงจังซี่น้องบ่มีน้ำคันฝนตกก็มีก็มีน้อยนึงมีล่ะ อ่าบ่ฮอดนาทีมันก็แห้งแล้วจังซี่นะเบิ่งเพิ่นก็ปลูกอ่าตะไคร้พี่น้องป้าเพิ่นปลูกหลายหลาย ปลูกอยู่แคมป์นาเลยเนาะ มีอยู่บ่ผักมื้อนี้เนาะ <laughs> จะลองไปเก็บผักอยู่ทุ่งนาอ่า ประเทศไทยเฮาเบิ่งว่าจะมีผักหยังแหน่ผักหยังแหน่เนาะที่ว่าเป็นกินที่ว่าดีกินจังซี่นะ โอ้เบิ่งอันนี้ก็จะเป็นน้องปลาเพิ่นเนาะอันนี้นะ โอ้ก็จะมีปลาหลาย เบิ่งน้ำลายลายจนจุกจกจกจกเลยพี่น้องโอ้แบบนี้เนาะคันเฮ็ดนาก็ได้เด้พี่น้องอันนี้นะ เบิ่ง โอ้เบิ่งน้ำง่ายง่าย โอ้น้ำใหญ่จะได้ก็เฮ็ดนาสบายสบายเนาะบ่จำเป็นต้องท่าฝนตกเนาะพี่น้องคืออันอยู่บ้านเนาะหุ่มนาต้องท่าให้ฝนตกแต่จึงให้เฮ็ดนาได้เนาะบ่จังซั่นก็บ่มีน้ำสิเฮ็ดนา โอ้น้ำ อ้าวคักเนาะ โอ้น้ำเย็นเย็นพี่น้อง โอ้พี่น้องมาเบิ่งน้องหุ่มเห็นผักบุ้งอยู่หั่น เบิ่งอ้องามๆเบิ่งหลายหลายพี่น้องเดี๋ยวน้องหุ่มก็สิเข้าไปเก็บแล้วก็มาผัดกินเนาะ เพราะว่าไปซอกอ่าเก็บผักนอกผักเอยอยู่อ่าแคมอยู่ทุ่งนาเพิ่นก็บ่มีพี่น้อง พอดีว่าจะกลับเนาะมาเห็นอ่าผักบุ้งบนนี้เดี๋ยวก็สิ ลงมาเก็บ โอ้ งามงามพี่น้อง ตอนอันอยู่บ้านก็ตอนอยู่บ้านมักไปเก็บอ่าอยู่อยู่น้องป่าของน้องดาวเพิ่นเนาะ แต่ใบมันเขียวงาม นี่เบิ่งแบบนี้ผัดกินแซ่บแซ่บ โอ้คิดฮอดบ้านเด้ โอ๊ย เลือกเอาแต่มันงามก็สิได้เนาะ ตัวบ่งามก็บ่เอาเพราะว่ามันมีหลาย เอามากินกับซุปมะม่วงโอ้แซ่บ แซ่บตำมะม่วงแบบเผ็ดๆแซ่บๆเปรี้ยวๆแบบนั้น เอามากินโอ้แซ่บหลาย นี่ก็เก็บได้แล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะกลับมาล่างแล้วก็จะมาเฮ็ดกินเนาะพี่น้อง โอ้ร้อนร้อนร้อน ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอยากกินข้าวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ภายหลังที่น้องหุ่มกาได้เก็บอ่าผักบุ้งมาเนาะพี่น้องตอนนี้ก็จะมาเฮ็ดกินเนาะพี่น้อง ตอนแรกน้องหุ่มก็จะอ่า ตำมักเผ็ดก่อนเนาะ ก็จะอ่ามาตำ ตำมาม่าพี่น้อง ตำมาม่ากินก่อนเนาะ ตำมาม่าแล้วเราก็จึงผัดผักเนาะ โอ้ยอยากกินพี่น้องเพราะว่าอ่าบ่ได้กินโดนเนาะ เบิ่งเบาเนื้อเพิ่นก็เปิดเตากัด จิได้อยู่บ่ ใส่บ่เป็นได้ ว่าอยู่บ้านก็มีแต่อ่าไปตัดฟืนแล้วก็ดังไฟจังซั่นได้เนาะ
ก็บ่รู้คือกันเด้อน้องหุ่มเอ้ย นี่ก็
ระวังได้
เฮ็ด
นี่
อืม
ได้เลยเลย ลองเบิ่งมันมีลมเด้ ค่อยๆเอา เบาเนื้อผู้ดังไฟน้องหุ่มจะเป็นผู้แต่งกินเอา
อ่ะมันคือว่ามีลมบ่ โอ้
มีลม
<laughs> บ่ติดซะมัน เอ้ย
เฮ็ดจูดอยู่เพียว
จุดนี้ไหม้มือโอ้มันลุกเด้ ต้องเอาอยู่ใกล้ๆไปใส่โอ
ระวังระวังได้ถึงมือหัน จักหน่อยมือจะเป็นสีแดง
อืม เคลือบบ่ได้
บ่อันเอา
นะ
ไฟเนี่ยมันทึกอยู่หันแม่ บ่แม่นทางนั้น แน่อยู่พี่เน่ มันถือไหนพี่นะ
เอ้า
อ๋อ
บ่เป็นบ่
นี่ให้มันถือตัวนี้นะ
หมอมันคือว่ามีลมแล้วนะ คือบ่ได้วะ
จุดให้เลย
อ้าว
เอาไฟให้จุดนั่นเอง
อ้าว
บ่ได้แห้งๆหน่อยหนึงเอา
มันก็คือว่าแห้งเลยเด็ก
เอาใส่ พวก
อ้าว เป็นยังวะ
ใส่บ่เป็น ดอกไฟ
เออ
ใส่บ่เป็น
นี่วะ
อืม
ไม่ ไดน้อบาดนี่
ลองเบิ่ง สิบ่ได้กินข้าว
เป็นจังไดน้อ
เทียนจะหมดเล่มหนึ่ง
อ้าว จะได้บาด
โอ้ร้อน โอ้หอมหลาย เอาผักใส่ลงไป โอ้หอมพี่น้อง อืม เดี๋ยวก็จะสุกแล้ว เบาเนื้อกับน้องหุ่มอันใส่เตากัดบ่ได้พี่น้องเพราะว่าก็บ่เคยใส่เนาะก็มาใส่ครั้งแรกนี่แหละ อยู่บ้านก็มีแต่ไปตัดฟืนแล้วก็มาดังบนเตาไฟอย่างซั่นได้เนาะ คิดว่าจะบ่ได้กินฮู้คิดว่าจะบ่สุกฮู้ผักในสุดท้ายก็ยังได้เนาะบ่เนื้อโอ้คือว่าบ่เนื้อเก่งสุด
<laughs> เอ้ย บ่เนี่ยก็พยายามสุดแล้ว ความจริงก็บ่เคยใส่เนาะ
นานจะบ่ได้กินข้าว
ครั้งแรกในชีวิตเนาะที่ได้ใช้เตาแก๊สนะแต่ความจริงมันก็ง่ายเนาะ
แม่นแล้ว
ง่ายได้สบายเนาะถ้ามีแบบนี้ปะอยู่บ้านเนาะ
แม่น โอ้บ่จำเป็นต้องไปตัดฟืนแล้วนะนะ
แม่น บ่ได้ต้องใส่เสียแรงเนาะ
แม่นแหละ
แต่ก็ได้เสียเงินเด้ <laughs> ต้องได้ต้องได้ซื้อ
แต่ว่าเป็นหยัง
ซื้อเตาอันซื้อแก๊สเด้
ก็มีแต่อันเอาแต่งกินแล้วก็ดังไฟเนาะเอออันแต่งกินแล้วก็นึ่งข้าว
แม่น ก็แต่งกิน นึ่งข้าว ทั้งเช้าทั้งแลงเด้ทุกวันเด้
สิลองชิมเบิ่ง
สุกแล้วบ่
แซ่บ
บ่พอหยัง
ฮ้อน
เกลือ
โอ้เป็นตาแซ่บแฮง สิลองชิมก่อน อืม แซ่บ แล้วก็เอามาม่าลงเลยให้เบิ่ง มาม่าน้องหุ่มกาได้ต้มแล้วเนาะ อืม โอ้มีคุณหลาย โอ้เป็นตาแซ่บ อาหารของน้องหุ่มกับเบาเนื้อกะสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่พี่น้อง เบิ่งเป็นตาแซ่บแฮงพี่น้องตำมาม่าแล้วก็ผัดผักบุ้งเนาะแล้วก็มีปิ้งไก่ <laughs> โอ้เป็นตาแซ่บแฮง มาเด้อกินข้าวกับน้องหุ่มแล้วก็เบาเหนือเด้อพี่น้อง ท่านผู้ใดที่ว่ายังบ่กินข้าวเที่ยงจังซี่เนาะก็มากินน้ำเฮาได้ อ้อเบิ่ง
มามามากินข้าวนำกันพี่น้อง
โอ้ที่นี่ก็ยังมีปิ้งไก่เด้
โอ้กินไก่บ่นี่อ๋อ
แม่น โอ้นี่
อ่ะ
มะม่วง
หมักหมกสุกพี่น้องเดี๋ยวไปปาดกินเนาะ
แม่นแหละกินข้าวก่อนแล้วก็ค่อยกินของ
กินข้าวก่อนพี่น้อง
กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง
นี่ ข้าวเหนียวก็คือว่าแหละพี่น้องคือเบาเนื้อกับน้ำหุ่มเบาเนาะ
นี่ แม่นแหละ
อ่าอยู่ อ่าอีสานเฮาเนาะก็บ่แตกต่างหยังกับอ่า ประเทศลาวดอกพี่น้องบ่แตกต่างกับคนลาวเนาะกินข้าวเหนียว จำปาแดกเนาะอ่า
แม่นแหละนี่
กินลาบกินก้อยก็คือกันพี่น้อง
อืมแซ่บ
ดีใจเนาะ ได้มา ประเทศไทยเฮาพี่น้องโดยเฉพาะกับน้องหุ่มเพิ่นเนาะ
แม่นึกใจหลาย
บ้านเนื้อแท้ก็โอ้ มาสามเทื่อแหละพี่น้องบ้านเนื้อก็ สามเทื่อแหละสามครั้ง แต่ว่า มาขอนแก่นก็เป็น ครั้งแรกของบ้านเนื้อเด้น้องหุ่ม
นั่นน่ะ
นะ
แล้วเธอได้มามาอยู่ไส จังหวัดใด
เทื่อเทื่อก็ บ้านเนื้อคือ มาเชียงใหม่ มาอุดร มาเชียงราย
อ๋อ
แต่ว่า แต่ว่าขอนแก่นก็ครั้งแรกน่ะ
มาอยู่ที่รายวันก็คือเป็นปีเนาะเบาเนาะเนาะ มาดูได้ ห้าหกเจ็ดวันเนาะก็รู้สึกว่า โดนเติบเลย
อยู่วันหนึ่งก็คือว่า สี่ห้าวัน
มาเบิ่งปลาหมึก จนไหม้หมด
เป็นปลาหมึกก็บ่ไปเบิ่งเนาะน้องหุ่มก็ได้ เป็นไหม
เขา ลืมไปดู อืม หอม ในครึ่งนึงยังครึ่งนึง น้องอันมา ครั้งแรก การเดินทางเรารู้สึกว่ามันใกล้สมควรนะ
ไก่แท้น้องหุ่มเมาเด้ คือบ่เนื้อแท้เนาะ
บางยำได้กับบฮอดบางยำได้กับบฮอด
สำบาย ไปใส่ก็ได้บ่เมารถ
มามา แล้วมันสบายอ๋อ เราหมอรถลำบากเฮ็ดหยังบ่ได้
ก็ <coughs> มีพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนาะ
โดย
ชาวไทยเฮาที่ติดตามน้องหุ่มบ่เหนือก็ เป็นลงคลิป เพิ่นก็ว่า หลาย คนเนาะ อยากให้มาเล่นมาเที่ยวหาแหน่เพิ่นว่า
แม่นละ
แต่ก็ อยากไปทุกคนนั่นแหละเนาะน้องหุ่มเนาะ
แม่น
แล้วก็ <laughs> เบิ่งตัวจริงก่อนพี่น้องไงอืม ก็อยากไปนั่นแหละเนาะอยากไปทุก
แม่น
หาพี่น้องเฮาทุกคนนั่นแหละ อยากไป ทุกบอลเนาะ <laughs> แต่ว่าก็
แม่น
ยังพูดเด้อตอนนี้ก็ยัง อ่าอยู่ขอนแก่น เดี๋ยวก็จะกลับบ้านคือเก่า
กลับมาอยู่ไร่อยู่นาคือเก่า นี่พี่น้องเบิ่งมะม่วง สุกดีเนาะเดี๋ยวน้องหุ่มก็จิลองกินว่ากินเบิ่งว่ามัน จะแซ่บหรือว่าบ่แซ่บเนาะมันจะแตกต่างคืออ่ามะม่วงอยู่บ้านน้องหุ่มบ่เนาะเบิ่งความสุกดี อ๋อคือจิหวานหวานเนาะ บ่เนื้อกินบ่
เดี๋ยวมันกินก่อน
อ๋ออยู่บ้านน้องหุ่มก็ยังบ่เป็นหมากเด้ยังเป็นดอกนะส่วนใด อืม เนื้อของมัน <laughs> เป็นตาแซ่บแฮง อืม
แบบบ้าน
หวาน
อยู่บ้านเนี่ยบ่มีหยัง
อืม
กับข้าวนี่มีมะม่วงนี่ก็ อิ่มข้าวแล้วเด้
แม่นแหละ อยู่บ้านน้องหุ่มก็มักกินเด้กินกับข้าว
บ่ายเสร็จเขาเออเอาเข้า จำ
แม่นแล้วหึ ลองเบิ่ง ติดใจก็เอาแกนมันนี่ไปปลูกอยู่บ้านเอา
ฮอดดันเขายึด <laughs> มันบ่เป็นหยังเนาะ
พอดานเขากวดเด้คนกระเป๋า ผู้ใดเอาเอ่อของที่ฝั่งไทยกลับบ้าน กับทางฝั่งลาวก็ต้องโดนจับก่อน
มันยึดน้องหุ่มนะ น้องหุ่มเอาแกนมะม่วงกลับบ่ให้กลับ บ่ให้กลับทางน้องหุ่มสไตล์แหละบัดนี้เนาะแม่น้องหุ่มสิให้บ้าน
อืม
อืมหวานเนาะ
แม่น
อืม หอม หวาน
แม่น
หวานหวาน อืม
ขนาดอยู่บ้านเนาะอันกินกับข้าวหันบ่ได้หวานปานนี้เด้ ส้มๆจังนั้นก็กินกับข้าวก็แซ่บแซ่บ คันหวานจะนี่กินข้าวจึงหมดหลาย
ข้าวหมดหลายเนาะ
แม่น
ดีแล้วอันเมียนบ่แซ่บ มันหวานนี่จะหมดข้าว อืม